The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ กับหลากหลายภารกิจที่เหล่าพิธีกรจะไปติดโบให้กับสิ่งที่เป็นที่สุด ซึ่งวันนี้ของรางวัลที่มีมาฝากคุณผู้ชมก็เป็นที่สุดเช่นกันครับ แต่ตอนนี้เรามาเริ่มกันที่ภารกิจแรกกับคุณเชียร์ทิฆัมพรกันเลย ในช่วงหยิบชิ้นโบแดง
โหเพลิดเพลินรถสวยจริงๆอ่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ ต้อนรับเลยนะคะ ทุกห้าโมงเย็นวันอาทิตย์แบบนี้ค่ะ กับ The Red Ribbon ไฮโซโบเยอะภารกิจติดโบ การภารกิจเลยดีกว่าครับ นี่นะคะ ภารกิจนี้จากปีโป้ค่ะ มาตามหาเจ้าของธุรกิจกางเกงยีนแบรนด์ไทยไปไกลถึงอินเตอร์ โอ้ความภูมิใจของไทยแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาให้ปีโป้เลยว่า คือยังไง แต่ตอนนี้ที่เห็นแต่รถสวยๆนะ จะเกี่ยวข้องกันไหมนี่ถามชายหนุ่มรูปงามผู้นี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดิฉันนะคะ หาเจ้าของกางเกงยีนแบรนด์ไทย
ครับ
คุณหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ใช่ แม็กกฤษดาครับ เป็นเจ้าของแบรนด์โฮเอ็มครับ
แบรนด์นี้เราคุ้นว่ามีศิลปินใส่นี่
ใช่ครับ
คือ
ก็หลายคนเลยครับ ใช่
เกาหลีอะ
มีเกาหลีแล้วก็มีทั้งจีนครับ วง เอ็กโซ แล้วก็เจปาร์คอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
ค่ะ อ่ะฮะโอ้โหตัวพ่อทั้งนั้นทำไมถึงไปดังไกลถึงอินเตอร์อย่างไรคะ
เขาซื้อแบรนด์ไปแล้วก็
อ่าฮะ
เอาไปโปรโมทให้อะไรเงี้ย มันก็เลยดังที่จีนก่อน ตอนแรกอะคนไทยยังไม่รู้จริงๆอ่ะมันแบรนด์ผม
ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์ไทยใช่ไหม
จริงๆสิบกว่าปีแล้วครับทำมาสิบปีแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่งมาที่ไทยมารู้คนรู้จักไทยประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเองครับ
ค่ะแล้วเนี่ยนารูโตะมาอยู่บนลัมโบกินี่
ใช่ครับ
เอาจริงๆไม่เคยเห็น
ครับ
แม่คะอันนี้นี่มีกี่คันในประเทศคะ
อ่าถ้าเป็นคันนี้เอาเป็นชดอเอสน่าจะมีประมาณสิบคันไม่เกินครับ
สิบคันคิดว่าไม่เกินนี้
ใช่ครับ
แต่ที่มาที่ไปทำไมถึงเป็นนารูโตะมาอยู่บนลัมโบกินี่
จริงอ่าลายนี้นะครับเป็นตัวละครคาคาชิ เป็นตัวละครที่ผมชอบมากในเรื่องนารูโตะแล้วก็ลายเนี่ยที่
ค่ะ
wrap อันนี้คือผมได้ซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว
ค่ะ อ่า
ว่าจะมา collab ก็จะเป็นโฮเอ็ม X กับนารูโตะ
จริงๆจะเอามาอยู่บนกางเกงยีน
ซึ่ง ใช่ก็คือไอเดียกางเกงเนี่ยที่มีทุกวันนี้ก็คือมาจากตัวนี้ครับ
ค่ะ อ๋อเอาเหมือนกับที่คุณแม็กใส่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
มาขอดูหน่อยค่ะกางเกงยีนที่คุณมีตัวไหนบ้าง
ครับ อืมเกงยีนเหรอมันจะอยู่ที่โรงงาน แต่ว่ามันจะมีโปรเจกต์พิเศษที่ผมจะทำครบรอบสิบปี
อ่าฮะ
วันที่แปดเดือนแปดนี้นี่ยังไม่ให้ใครดูเลยนะ
ค่ะ อ่าฮะ จริงเหรอ
ใช่จริงๆอันเนี้ยกล่องกล่องกางเกงยีนอันเนี้ยทำมาสิบปีแล้วเป็นรูปแบบเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนรูปแบบกล่องเลยจนมาทำกับแบรนด์นารูโตะ
ค่ะ
มา X กับนารูโตะก็จะเป็นแบบกล่องดีไซน์ใหม่ก็จะได้รูปเป็นตัวละครนารูโตะมา
นี่คือบอกว่าวันเนี้ยที่อัดอะจริงๆยังไม่มีใครได้เห็นกล่องนี้เลยนะแต่ว่า
ใช่ ใช่เพิ่งได้ผมเพิ่งได้ตัวอย่างมาเลยเนี่ยผมเพิ่งได้มา
แต่ถ้าเทียบถ้าเทียบวัน on air ตอนเนี้ยก็คือเพิ่งจะออกขายเลย
ใช่ครับตัวแรกอืมตัวแรกมันจะมีสิบสองตัว
อ่า ค่ะ
ครับกล่องจะไม่เหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้ไม่ไม่มีกางเกงยีนมีแต่กล่อง
ไม่มีใช่ <laughs> เป็นตัวอย่าง
คุณเป็นเจ้าของก็ยังไม่มี
ใช่
กางเกงยีนนะคะอยู่โรงงาน
ครับใช่ครับ
แต่เห็นบอกว่า แบรนด์เนี้ยเขาทำสถิติอะไรให้น่าทึ่งเยอะมาก เช่นว่ามีคนไปต่อแถวเพื่อรอซื้อกางเกงยีนเนี่ยเจ็ดวันเลย
ครับ มากสุดเจ็ดวันหน้าร้านใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นคะคุณแม่คะ
ก็เหมือนกับแบบเหมือนราคารุ่นที่แล้วมันขึ้นไปสูงมากเลยไงพอเราออกรุ่นต่อมาอย่างเงี้ยคนก็เริ่มอยากคนเริ่มอยากได้แบบว่าของมีจำนวนน้อยอย่างเงี้ยแล้วแบบบางทีเราต้องไปต่อคิวเพื่อให้ได้ซื้อก่อนอะไรเงี้ย
อ่าฮะ เจ็ดวันเลยเหรอ
ใช่มากสุดเจ็ดวัน
โอ้โห
ครับ
นี่ยิ่งกว่ารอซื้อโทรศัพท์ยี่ห้อดังอีกนะฮะ สุดยอดมาก
ฮะ
แล้วเห็นบอกว่ามีคนประมูลกางเกงยีนเป็นหลักล้านเลย
ครับ ผมจะทำบุญวันเกิดทุกปีวันที่แปดวันที่แปดเดือนห้าของทุกปีทางแบรนด์จะมีประมูลจะทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
รายได้ไม่หักค่าใช้จ่ายอะไรเลยเราจะทำบุญหมดทุกปี
อืม อือฮึ
ล่าสุดก็คือประมูลกางเกงยีนแพงสุดตัวแพงสุดอยู่ที่สี่แสนกว่าบาท
โอ้โห ตัวเดียวสี่แสนกว่าบาท
ครับ ใช่ครับ
แล้วที่บอกหลักล้านนี่คือ
หลักล้านนี่คือรวมกันแปดตัวได้ประมาณเกือบสี่ล้าน
สี่ล้านไม่ธรรมดาเลยอะ
ครับ ครับ
โอ้โห คือปกติแล้วเนี่ยช่วงหยิบชิ้นโบแดงของเราเนี่ยจะตามหาของสุดล้ำค่า แต่จะบอกว่าวันนี้ของล้ำค่าของคุณแม็กเนี่ยเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมาก ให้เล่าถึงที่มาที่ไปก่อนได้ไหมคะ
อ่าเป็นเด็กธรรมดาทั่วไปเลยคือบ้านไม่ได้มีฐานะอะไรมากมายแต่ก็ไม่ได้แบบว่าปานกลางใช่แล้วก็เมื่อสิบปีที่แล้วอ่ะเพื่อนใส่กางเกงยีนใส่อะไรอย่างนี้กันอะไรอย่างเงี้ยเราก็โหชอบอยากได้อะไรเงี้ยเราก็เก็บตังค์ซื้อเก็บตังค์ซื้อไปเรื่อยๆที่แพงที่สุดในชีวิตเลยตอนนั้นห้าพันสี่ร้อย
อ่า ปานกลาง อ่า ค่ะ อืม ตอนนั้นตัวเท่าไหร่ ที่เก็บตังค์ซื้อ อ่าฮะ
ได้มาตัวแรกก็โหชอบก็ใส่แบบอย่างที่เขาบอกอ่ะใส่ประมาณสองปีไม่ซักอะไรอย่างเงี้ยจบมาก็ทำงานปกติทำงานบริษัทปกติได้เงินเดือน
โอเค ค่ะ
เก้าพัน บาท
อืม ทำอยู่นานไหม
สองปีครับ
ค่ะ
ตื่นมาวันหนึ่งที่แบบไม่ใช่ละไม่ไม่ใช่ชีวิตอย่างนี้แล้ว
อ่าอ่า อันนั้นเป็นจุดเปลี่ยนเลยไหมที่
ใช่คือแถวบ้านแถวบ้านเก่าอ่ะขับรถผ่านทุกวันมันก็จะมีโรงงานการเมนต์อยู่
อืม
เราก็ เราก็เข้าไปถามสอบถามแล้วก็สอบแบบเนี้ยเราลงเจ้าของโรงงานเขาก็ใจดีด้วยเขาก็สอนอะไรอย่างเงี้ยเราบอกว่าเออเราไม่มีทุนนะทุนเราน้อยอะไรอย่างเงี้ยขอผลิตน้อยๆได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยตัดสินใจเลยลาออกจากมหาลัยลาออกจากบริษัทแล้วก็มาทำเลย
อืม ค่ะ เดี๋ยวตอนนั้นตอนนั้นคือขายได้หรือยัง หรือว่าเพิ่งจะเริ่มยังขายไม่ได้แต่ลาออกเลย
ยังเพิ่งจะเริ่มใช่ เออเราก็ตายเอาดาบหน้าแล้วอะมันไม่รู้
โอ้สู้อะ
พ่อกับแม่ก็ไม่รู้
อ่าฮะ
พ่อมารู้ตอนหลังว่าลาออกมหาลัยนี่โกรธจัดเลยใช่แม่ก็โกรธใช่
เหรอ ล็อตแรกกี่ตัวตอนนั้น
แปดสิบแปดครับ
แปดสิบแปดตัว
ใช่
คุณเอาเลขมงคลด้วยป่ะคะ
ใช่ครับผมเกิดวันที่แปดแล้วผมก็ชอบเลขแปดด้วยแล้วเลขแปดเป็นเลขนำโชคเลขค้าขายของญี่ปุ่นด้วย
อ๋อ ค่ะค่ะ อ่าฮะแปดสิบแปดตัวนั้นไปขายที่ไหนคะ
ขายที่ร้านผ้าไหมป้าที่สยาม
ขายตัวเท่าไหร่คะ
แปดพันเก้า
อุ้ยสูงมากนะ
ใช่ก็คือแพงกว่านูดี้แพงกว่าอะไรอีกคือแล้วต้นทุนมันสูงมากอ่ะด้วยความที่เราผลิตน้อยกับของวัตถุดิบที่เราสั่งมาจากญี่ปุ่นอ่ะ
เออเออเออ ค่ะ อ่า ค่ะขายได้ไหม
ใส่ไม่ได้สักตัวเลย
<laughs>
ใช่
แล้วมันมาขายได้ตอนไหนอะคะ
ก็มาขายได้ตอนที่เราเปิดร้านเองแหละสามวันแรกหมดเลย
เฮ้ยขายหมด
ใช่ใช่ ก็ตอนนั้นน่ะผ้าแบรนด์ผ้าญี่ปุ่นน่ะผ้าดิบอ่ะมันฮิตมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วแบรนด์ญี่ปุ่นมันหมื่น up หมดเลย
เริ่มขายดีแล้ว
เริ่มขายดีครับ
ทีนี้มันไปต่างประเทศได้ไงคะคุณแม็ก
ก็พอเริ่มทำมาสักสามปีน้องน้องชายผมเขาเป็นญาติกันนี่นะครับเขาจบ graphic design มา
ค่ะ
ก็ให้มาลองทำเสื้อพอทำเสร็จแล้วก็ตั้งขายละที่สยามนี่แหละ
ค่ะ
ขายคนไทยก็ขายไม่ค่อยได้หรอกขายตัวละสามพันสอง
อืม โอ้โห
ใช่ แล้วเพราะทุนมันแพงแล้วก็เราแบบเออราคากางเกงยีนเราไปแปดพันแล้วมาขายเสื้อตัวละไม่กี่ร้อยมันไม่ได้เออเราก็ต้อง
อ่า อ่า มันมันก็จะไม่ได้ไม่ได้
เวทราคาหน่อย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็มีนักธุรกิจจีนมั้งเป็นแบบแฟชั่นจีนตอนนั้น
ค่ะ
ไอ จี จีนเล่นได้ ไอ
อ่าฮะ
จี เริ่มมาแล้ว
ค่ะ
แล้วมีแฮชแท็กไงเราชอบใส่เสื้อจีวงชี่ชอบใส่กางเกงแบบแบรนด์ๆคือเรา
ค่ะ
คือเราไม่ได้ชอบแบรนด์อะไรขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเป็นการตลาดของเราอะก็คือเราใส่กับของแพงเพื่อใส่กับกางเกงเราก็จะมันดูแพงด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีอยู่วันหนึ่งมีคนจีนเดินมาบอกว่าอยากได้ลายเนี้ยสามร้อยตัวอาทิตย์หน้าไอบินมาเอานะ
ค่ะ
ผมว่าเฮ้ยอะไรเงี้ยตอนนั้นเราทำแค่เสื้อ
เคยไหมตอนนั้นตอนนั้นผลิตถึงหลักร้อยตัวยัง
ไม่แต่เขาไม่มีมัดจำไม่มีอะไรนะไม่รู้ว่าจะอะไรหรือเปล่าไง
โอ้โห ไม่มีหลักประกันแต่เอาละเราโอเคละ
ใช่ เออเราเราวัดแล้ว
ซัดเลยค่ะ
ได้เขาก็บินมาจริงๆบินมาเอาแล้วบอกว่าโอเคแล้วตอนนั้นลายใหม่กำลังออกด้วยบอกว่าก็เอาลายใหม่เขาดูโอเคเดี๋ยวลายเนี้ยไอเอาห้าร้อยตัว
อ่าฮะ ค่ะ เฮ้ยต่างหากตอนแรกสามร้อยแล้วเอาอีกห้าร้อยเลย
เดี๋ยวเดือนหน้าไอมาเอา อีกลายหนึ่ง
โอ้ยไปอีกรายหนึ่งโอ้ยออเดอร์ดีแล้วอะ
ใช่ใช่ แล้วสักพักอีกอาทิตย์หนึ่งจีนมาจากไหนไม่รู้มาสั่งกันเพียบเลย
ค่ะ ซึ่งไม่ใช่คนนี้ละเป็นจีนทั่วๆไป
ใช่หลายเจ้าแล้วใช่ครับเราผลิตแบบ unlimited ไงตอนนั้นเราทำธุรกิจไม่เป็นเราเพิ่งมาทำอะไรอย่างเงี้ยสักพักเละ
ค่ะ ค่ะ อ้าว
ทำได้ตลาดจีนได้ประมาณสามปี
ค่ะ
ออเดอร์อยู่ดีมันมาเยอะขึ้นขึ้นอย่างเงี้ยอยู่ดีหายคือหายหายไปเลย เราก็
หายไปหมดเลย
ใช่เราก็ถามกับ dealer ใหญ่ที่เป็นจีนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าของมันเยอะเกินแล้วคนมามาขายตัดราคากัน
ค่ะ อ่ะล้นตลาด
ล้นตลาดใช่แล้วเราก็ได้คุยกับเจ้าใหญ่รายหนึ่งเจ้าใหญ่รายเนี้ยเขามีญาติเป็นเจ้าของคาสิโนที่มาเก๊า
ค่ะ
เขาว่าเอางี้ไหมเราขอซื้อแบรนด์นายเลยเปิดที่มาเก๊าแล้วนายห้ามห้ามส่งห้ามส่งให้เจ้าอื่นเดี๋ยวเราไปทำตลาดใหม่ให้
อ่าผูกขาดเลย
ผูกขาดเลย
สแตนลีย์โฮป่ะคะสแตนลีย์โฮ
ประมาณนั้นแล้วเราก็ส่งให้เขาเจ้าเดียวทุกวันนี้ก็มีแบะมี shop อยู่ที่คาสิโนที่มาเก๊า
อ๋อ
ก็เป็นความฝัน
อ๋อภายใต้แบรนด์
อยู่ในคาสิโนเลยโพเอ็ม
โฮเอ็มเลยเชื่อว่านี่มันไม่ใช่แค่เป็นธุรกิจอย่างเดียวแต่มันเปลี่ยนชีวิตคุณด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแล้วคือแบบเหมือนความสุขที่แบบเกิดจากการสะสมของอะไรทุกอย่างก็มาจากธุรกิจนี้ของคุณ
ก็จริงๆแล้วอะเราเล่นหุ้นไม่เป็นเราเคยเล่นหุ้นก็เจ๊งเคยเงินมาลงทุนหุ้นคือพวกเกี่ยวกับศึกษาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะ
คือแล้วเราก็มองว่าเฮ้ยหุ้นเนี่ยมันก็ซื้อแล้วก็ราคาขึ้นเราก็ขายมันก็เหมือนของสะสมพวกเนี้ยคือเราเคยซื้อรองเท้าไงแล้วราคาขึ้นเฮ้ยเราก็เจ๋งว่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ อ่ะ เออ
เราก็เริ่มศึกษาแล้วว่าซื้อของอะไรลงทุนอะไรแล้วราคาขึ้น
ค่ะ อือหือ
คือเราไม่ได้ใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยแบบว่าหุยซื้อของแพงซื้อของอะไรอย่างงี้นะเราจะดูด้วยว่าของที่เราซื้อชิ้นนั้นน่ะมูลค่ามันขึ้นขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ซื้อของมานะของที่ผมสะสมมาเนี่ยไม่มีอันไหนเคยราคาตกเลย
ไม่เคยขาดทุนเลย
ไม่เคยขาดทุนใช่
โอเคเดี๋ยววันนี้โชว์ให้ดูหน่อยแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง
ได้ครับ
มาทีละส่วนดิฉันขอเดาว่าตรงนี้นี่น่าจะเป็นตู้รองเท้าของคุณแน่ๆเลย
ครับ ใช่ครับก็ซ่อนซ่อนไว้
ซ่อนไว้
ใช่
ซ่อนแฟนไว้
ซ่อนไว้
ไหนนี่มีแอบแอบเปิดดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
เอ้ย
อย่างเงี้ยชอบ
เอ้ย
อย่างเงี้ยชอบ
เฮ้ย
ใช่ครับ ก็จะมีตัวพิเศษ
มีมีคู่ที่แบบว่าหายากอยู่นะ
เนี่ยอันเนี้ยหาที่เขาฮิตกันที่แบบว่าราคาแพงตนตกใจก็อันเนี้ยครับ
โอ้โหอันนี้ก็เป็นคู่หนึ่งที่ไม่ได้หาง่ายเหมือนกันนะ
จอแดนดีออ ใช่ครับ
ตอนนั้นได้ได้มาเท่าไหร่คะ
สองแสนสี่
หกแสนสี่
ใช่
เป็น Nike collab กับแบรนด์ Dior
ใช่ครับ
นะ
อืม
ใส่บ่อยไหม
ใส่บ่อยใส่จนเก่าแล้วเนี่ยใส่ใส่บ่อยชอบ
โอ้ ใช้คุ้มใช้คุ้ม
กับที่ใส่บ่อยๆอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นคู่นี้
คุณคู่นี้มีความพิเศษยังไงอะ
อันนี้เป็นคู่เดียวในไทยเลย
ฮะ
ใช่ อันเนี้ยปกติอ่ะมันจะเป็นตัวอเมรินจะเป็นกระดูกปกติ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้จะเป็นเพชร
อ่ะฮะ
Swarovski จากโรงงานเลย
โห
เขาผลิตแค่ห้าสิบคู่ทั่วโลก
ห้าสิบคู่ทั่วโลกคู่นี้
ใช่
แล้วคุณบอกว่ามีคู่เดียวในไทย
นี่เป็นเพชร ใช่ ก็ตอนที่ผมซื้อมีคู่เดียวในไทยใช่
จริงดิ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ใครซื้อมาอีกเปล่า แต่ตอนที่ผมซื้อเขาแบบ
อ่ะฮะ
คือราคามันโดดจากตัวธรรมดาเยอะมากๆอะไรเงี้ย
ค่ะ อันนี้ตัวธรรมดาประมาณเท่าไหร่แล้วคู่เนี้ยได้มาเท่าไหร่
ตัวธรรมดามันหมื่นกว่าบาทสองหมื่นคู่นี้
ค่ะ แล้วคู่เนี้ย
คูณสามคูณสี่เข้าไป
โอ้โหอ่ะสามสี่เท่าก็ว่ากันไป
อะไรประมาณนั้น ครับ ก็ที่เขาฮิตกันเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟสเก็ตใช่ครับ
เซิร์ฟสเก็ต ค่ะสามอันนี้มันมีความพิเศษอะไรหรือเปล่าคะแม่คะ
ก็มันเป็นปีเก่าแล้วมันเป็นตัว limited หายากอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
ใช่
บอกราคาได้ไหมอ่ะ
ก็เป็นแสน
เป็นแสน
ใช่
อ่าล่ะเป็นแสนแต่นี่ดิฉันสะดุดกองตรงนี้เช่นกัน
ครับ
คุณคะนี่คืออะไรกอง Supreme
คือเราชอบพี่เคนวง Zeal อะเราเคยไปดูคอนเสิร์ตแล้วพี่เคนวง Zeal เขา
เท่มาก
ตีกลองเท่มากเราก็อยากตีมากตอนนี้เห็นพี่เบียร์ใบหยกมี
ดิฉันก็กรี๊ด อ่า
แล้วแกแบบว่าเห็นแกแบบว่าแกจะทำโรงรถ
ค่ะ
ผมก็เลย ถามพี่เขาพี่ครับขายผมเถอะผมอยากได้อะไรเงี้ยเขาก็เลย
อ่าจะได้สมทบทุนลงรถพี่เบียร์ประโยค
ใช่ <laughs> ผมก็เลยซื้อต่อพี่เบียร์ใบหยกมา
แต่ว่ามันมีแค่ไม่กี่ชุดนี่
ใช่ครับในไทยมีแค่สองชุดนะที่ผมรู้นะที่ผมรู้มีแค่สองชุด
ในไทยแค่สองชุด
ใช่ครับ
แล้วในโลกล่ะ
ประมาณยี่สิบชุด
ยี่สิบชุด
ใช่ครับ
หนึ่งในยี่สิบชุดของโลกอยู่บนนี้นะคะบอกราคาได้ไหม
หกแสนถึงล้านหนึ่ง
โอ้โห
ครับ
อ้าวอยู่ดีๆคุณแจ็คโผล่มาได้ยังไงครับเนี่ย
ขอมาเองในบ้านหลังนี้เขาบอกของเด็ดๆเยอะนะ
เห็นทีงานนี้ต้องมีป่วนแน่นอนเราไปชมกันต่อเลยครับ
ดูดูวางตุ๊กตา สองหมื่นวางนี้ เฮ้ยน่าขนกลับ เสื้อโอ้นี่นี่ Supreme Supreme สองหมื่นกว่า จริงสองหมื่นตอนเนี้ยราคาขึ้นเกือบสี่หมื่นแล้วแต่ก่อนแรกๆอ่ะ น่าเกิดเป็นลูกเขานะ กอง Supreme
พอเอิญได้รถ G Class มา
ค่ะ
ก็เลย
โอ้โห
ก็เลย
เฮ้ย
ได้เลย
เฮ้ย เฮ้ย ใครมาเชิดสิงโตอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้า
มาทำอะไรบ้านผมเนี่ย
แจ็ค เอ้า ขอโทษแม่แม็ก
เออเอ้ยแม็กเออ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษ
ดี
สวัสดีครับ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 ขอโทษครับ
เขายังขอโทษเขา
ไง
อ่ะ
พี่
มาบ้าน
กลับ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 เลยขอโทษ
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
นี่
อะไร
กลับเลยครับ
รายการอะไรนะ
ของคุณเดี๋ยวอะไรของคุณเนี่ย อะไรของคุณ
นี่บ้านผม
นี่บ้านคุณเหรอ
ใช่ผมทำเกงขาย
ทำเกงขาย
โฮเอ็มครับ
ที่ได้ข่าวที่ใส่แล้วโดนเขาเรียกคืนนะ
ใช่ คนอื่นดาราใส่แล้วดูเท่หมดผมใส่
ดูเท่
ผมใส่ดูเป็นของปลอมเลยไม่แต่ผมอุดหนุนเขาคุณแม็กเนี่ย
ใช่เป็นลูกค้านานแล้วพี่แจ็ค
เออเฮ้ยเดี๋ยวทักทายก่อนสวัสดีสวัสดีน้องก่อนสวัสดีน้อง
สวัสดีครับพี่เชียร์สวัสดีครับพี่แม็กครับขอมาบ้านพี่แม็กก็ได้ข่าวว่าของเยอะมาก
สวัสดีครับ ครับ ครับ
เขาสะสม
ขอของดารา
ฮะ
จะกัน
นี่มาสู่ขอของประชาชนแล้วเหรอ
ก็ต้องดูเพราะว่าเขาเป็น
ฮะ
คุยกันเองนะ
ได้ครับเต็มที่เลยครับ
คุยกันเองนะ
พาไปโซนแบบิกหน่อย
มีไปแบบตรงตรงตรงนู้นมีแบบอีกตรงนู้นมีแบบอีก
โอ้โหพี่แม็ก
ฮะ
เฮ้ย
โคตรสุดอะเขาไอดอลผมเนี่ยไอ้มุมเนี่ยเห็นป่ะมองไปปุ๊บถ้าผู้หญิงใส่กระโปรงเงี้ย นะ มานอนอยู่ตรงนั้น
ไม่ใช่คนดี
คุณคุณเป็นคุณรู้คุณใส่กางเกงมา
ดิฉันหนีแล้วด้วย
โอเคโอเค ไดเรกไปหาพี่แม็กบอกว่ามีตุ๊กตาไหมพี่
ครับ
เออ
อืม
วันนี้รายการ The Rip People
เดินเลยนะ
The Rip People เรียกยากภาษาอังกฤษไม่เลยรายการของคุณเชียร์
ฮะ
อ่ะ
คุณแม็ก
ฮะ
ขายตุ๊กตาผมได้ไหมครับ แล้วแต่เขาจะให้
อ่าเดี๋ยวว่ากัน
โอเคแต่ก็
เออ
แต่วันนี้แจ็คมาสู่อาณาจักรแบบิเขา
โอ้โหนี่
ยังไงบ้างยังไงบ้างดูสิ
นี่นี่ตัวนี้ดี
ตัวไหนตัวไหน
นี่นี่ตรงนู้นตรงนู้นตรงตรงนู้น
ดับ ตัวนี้ก็มีโอ้โหนี่โดเรมอน
ตัวนี้ยังไงแจ็คตัวนี้ยังไง
โดเรมอนนี่ไปอ่าแสนกว่าแล้ว
อันนี้ตัวแรกนะ
เอาตัวแรกสองแสนกว่าเลยถ้าตัวแรกเลย
เฮ้ย
เกิน
เวอร์ชันแรกเลยเกือบสามแสนนี่ตัวนี้ก็ตัวแรกเลย
ใช่เวอร์ชันแรก เกิน ไม่ขายแล้วใช่ครับ
อ๋อ หายากแค่ไหนตัวนี้
อ่านี่ยากถ้าสนใจก็ทักมาได้ ต่อราคาได้
<laughs> ของเขาไม่ใช่ของแก
ต่อ นี่คอนี่โอ้โหครึ่งล้านนะคอเนี่ยถ้าครบเซ็ตอะใช่ไหมพี่
ฮะเกินไม่ขาย
เกินด้วย
เฮ้ย
แล้ว
ไม่ขายเดี๋ยวหายากแล้ว
ใช่ใช่ครับ
แจ็คแจ็คมีมีตัวไหนที่ยังไม่มีบ้าง
ฮะ
โอ้โหเกือบหมดนะครับ
แจ็คงั้นบอกพี่หน่อยตัวไหนคือที่สุดในนี้บ้าง
ครับ ถ้าถามผมนะคอเลย
ถ้าถามแจ็คเลย
คอถ้าจำไม่ผิดตัวแรกนั่นคือตัวนี้เนาะใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
คอเนี่ยแบบอีกตอนแรกเลยคือคอตัวนี้เลย
เวลาจับต้องจับตรงหูอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ เนี่ยคุณดูสภาพคือแต่ต้องบอกว่าพี่แม็กแกเป็นคนแบบว่าไม่เน้นขายเน้นเก็บ
เก่า
ค่ะและอย่างตัวเนี้ย
ฮะ
ปัจจุบันราคาเท่าไหร่
ไม่รู้แต่ตอนนะตอนซื้อมาซื้อมาประมาณสองหมื่น
ไม่รู้เลยเหรอ แจ็ค
ห้าแสนอะสี่ห้าแสนใช่เพิ่งเพิ่งไปถามมาแล้วพี่
ห้าแสน
เหรอ
เออใช่ประมาณสี่ห้าแสนแล้วตัวเดียว
แต่ผมแต่ผมตอนผมซื้อเนี่ยเมื่อเจ็ดเจ็ดปีแล้วมั้งแต่
ค่ะ
ตัวอะไร
ก่อนชอบคอสองหมื่นกว่าบาทสามหมื่น
นี่เห็นป่ะ
สองหมื่นกว่าบาทเจ็ดปีที่แล้วอันนี้ประมาณสี่ห้าแสน
ก็กำไรได้รถคันหนึ่ง
โอ้โห
เห็นปะล่ะพี่
เดี๋ยวนี่นี่คือมันมันความพิเศษคือยังไงอะตัวเนี้ย
มันเป็นตัวแรกแล้ว
มันเป็นศิลปินศิลปินคอลเนี่ยเขาเป็นศิลปิน
ค่ะ
art อเมริกาเขาไปวาดอ่าป้ายโฆษณามีช่างภาพเขาเอาไปลงนิตยสาร
อ่าฮะ ค่ะ
แล้วแบบว่าดังขึ้นมาเลยพอดังขึ้น
อ๋อ
อ๋อ
มาเสร็จเขาก็มาร่วมงานกับเมดิคอมจนทำเป็นคอลตัวแรก
ค่ะ
เนี่ย
พี่แม็กพี่แม็กบอกพี่แม็กมีของจะแจกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยอะไรคะจะเอาอะไรมาแจก
ครับฮะ จะเป็นโมเดลรถ G-Class ครับไม่หา
เฮ้ย
เฮ้ย
ยากละไม่มีละใช่
อุ้ยนี่แพงนะเนี่ย
แพงไหม
ฮะ
อ๋อรถที่พี่แม็กซื้อมานี่
ใช่ครับมันเป็น G-Class เป็นโมเดลที่ผมชอบ
คือพี่แม็กก็จะเก็บอันนี้ไว้แล้วแจกรถจริงใช่ไหม
ถูกต้องทุย
ปุ๋ย
อ่ะ
ปุ๋ยใส่
เขาให้นี้มา
ครับ
เฮ้ยอันนี้อันนี้คือคุณบอกว่าไม่มีแล้วเพราะคุณเหมามาหมดแล้ว
อ่าใช่ ใช่เหมาหมดเลย
เฮ้ยแจ็คแกะดิแจ็คแกะดิ
แกะได้ไหมเนี่ย limited ป่ะ
คือ
limited ดิ
limited นี่ไงบอกส่ง
เป็นเรื่องแล้วเป็นเรื่องแล้ว
จะให้เหรอคะ
ครับ
เล่นเกมแล้วกันเดี๋ยวให้เล่นเกมใน Facebook เลยเดี๋ยวขึ้นกติกาให้ต้องรีบเล่นนะคะไม่อย่างนั้นเนี่ยเอากลับบ้านแล้ว
นี่นี่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
อ๋อ
เป็นอย่างนี้แน่นๆเลย
เฮ้ย
เป็นดำด้านเป็นรถที่
ดำด้านเลย
ซื้อมาตอนแรกเลยเป็นอย่างนี้เลยคันนี้เลยใช่
นี่นะครับ
อย่างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่คะตอนซื้อ
เอ่อตอนซื้อมาหกเจ็ดพันประมาณนี้หกพันกว่า
เฮ้ยนี่ให้เลยเหรอ
หกเจ็ดพันนี่คุณใจกับผมไหมเนี่ย
ครับ เอาเอาเลยตามสบาย
อ่ะผมใจกับทีมงาน
ไปยังไง
ผมมีนี่เลยครับมอบให้คุณเลยนะครับ
อะไร
ปีโป้ครับนี่เป็นปีโป้นะครับผมแล้ววันนี้ทางรายการนะครับมอบผลิตภัณฑ์นะฮะปีโป้ให้คุณแม็กไปเลยนะฮะเมื่อกี้คุณใจผมหกพันใช่ไหม
ครับผม ฮะ
คุณเอาปีโป้ไป
ครับขอบคุณครับ
ใช้ของสปอนเซอร์
ใช่
เราที่กลับบ้าน
ถูกต้อง
โอ้จิตใจ
ไม่ได้เอากลับบ้านเลยเอาไปแจก
เอาไปแจกอ๋อนี่น่ารักมากนะคุณแม็กเมื่อกี้มอบปีโป้ให้นะ
อ่า
ครับ
ให้ลูกสาวทานด้วยนะคะแต่ว่าอันนี้อย่างที่บอกกติกาไปดูใน
ครับผม
Facebook รายการเรานะคะว่าแจกยังไงคุณแม็กใจดีให้ไปเลย วันนี้เขาดูแลนะ
ดูแลเพื่อแฟนเพจ
ดูแล ไม่ได้เห็นบอกว่าแจ็คแจ็คจะพาไปดูต่อจริงๆเหรอ
แฟนเพจ ก็เดี๋ยวคุณถ้าสมมติคุณกลับก่อนเดี๋ยวผมไปเองผมไปกับพี่ผม
ไปเองเหรอ เฮ้ย
เซ็นทรัลแจ้งมีของเล่นอีกเยอะเลยจริง
เฮ้ย อันนี้คือไปทำเพื่อรายการ
ของของดารา <laughs> พูดเล่นหรือไปที่นี่ก็ได้ไปต่อไปต่ออยากไปต่อไหม
เออ ไปต่อนะ
ไปกันหน่อยไปเอาของหน่อย
อ่ะไปเอาของหน่อย
ได้พี่เชียร์
โอเคได้วันนี้เดี๋ยวต้องขอบคุณคุณแม็กด้วยนะคะขอบคุณ
ได้ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ที่เอาของ
ครับ
แม็กครับ
จากรายการมาด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เชียร์ขอบคุณครับ
เฮ้ยแจ็ค
ครับพี่
คุยกันก่อนเปล่า
ไม่เป็นไร
ปกติหลัง
ไม่ไม่คุย
ปกติหลังนั้นไม่เคยเปิดให้ใครเลยนะเพราะ
เอาคุยเหรอ
หลังนั้นไม่เคยเปิด
เพราะคุณแม่อยู่
อ๋อ
ใช่แต่ว่าถ้าจะไปก็ไปได้
ได้งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้คุณไปบอกคุณแม่คุณก่อนเดี๋ยวดิฉันขอคุยกับน้องชายตรงนี้แป๊บนึง
ได้ครับ ได้ได้ครับ
ได้เลยครับพี่เชียร์
นะให้คุณไปเตรียมตัวบ้านหลังนู้นนะคะ
ได้ครับ
ใครอยากร่วมลุ้นของรางวัลก็อย่าลืมเข้าไปเล่นเกมกันใน Facebook ของรายการนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหน ช่วงหน้ามาเมาท์มอยขำขันกับคุณแจ็คกันต่อ แต่ตอนนี้พักสักครู่ครับ
มีคนบอกบอกเชียร์เยอะมากนะอย่าซื้อของจากแจ็ค
ฮะ ทำไมอ่ะ
ของปลอมทุกชิ้นเลย
นิดเดียวไม่เยอะ
อ๋อแต่มีปลอม
มี